วันนี้นะคะทุกคนกลับมาพบกับกล่องสุ่มสัตว์จิ๋ว EP 3 ค่ะ อามพร้อมนะสาม ตัวใหญ่มากกลัว รบกวนหันหน้าเข้าหากล้องหน่อยได้ไหมคะ ไม่สะทกสะท้านไม่อะไร มันน่ารักมากเลย
Little Beam Channel.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับ Little Beam Channel วันนี้นะคะทุกคนกลับมาพบกับกล่องสุ่มสัตว์จิ๋ว EP 3 ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะทุกคนวันนี้มากล่องใหญ่มากแต่ว่าเรายังไม่รู้นะคะว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ ใหญ่กว่าเดิมขึ้นมานิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะจิ๋วสมคำล่ำลือหรือเปล่านะจ๊ะโอเค ยกน้องออกไปค่ะ ไป ก่อนที่เราจะเข้ากล่องสุ่มสัตว์จิ๋วนะคะ เราขอมาเคลียร์ประเด็นดราม่าก่อนนะคะทุกคนก็คืออิงจากคลิปแรกคลิป 2 นะคะ ก็มีหลายๆ คนเข้ามาแบบให้คำแนะนำเยอะมาก ส่วนใหญ่จะเอนไปทางว่า เอ้ยทำไมบีไม่ศึกษาก่อนเลี้ยง คลิปที่เป็นประเด็นเลยคือจะเป็นคลิป 2 ที่เขาบอกว่าหนูแฮมสเตอร์ไม่ควรอยู่รวมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะบีมขอชี้แจงก่อนว่า การที่บีมจะมาทำกล่องสุ่มแต่ละ EP อ่ะตัวบีมอะนะจะไม่รู้ก่อนเลยว่าในกล่องสุ่มแต่ละตัวมันคืออะไรบ้าง เนื่องด้วยแบบความตื่นเต้นของเราอะไรเงี้ย react ของเราอะ first impression คือมันจะสนุกกว่าถ้าสมมติว่าเรายังไม่เห็นนะ ทีมงานทุกคนนะคะ เป็นคนจัดแจงมาให้บีมหมดเลย ซึ่งวันนั้นนะคะบีมก็ไม่รู้เลยว่าในกล่องอาจจะมีน้องคือเนยแล้วก็อาร์มอะเป็นคนจัดเตรียมกล่องให้เราทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวบีมจะให้ทุกคนฟังคร่าวๆว่าแบบขั้นตอนการดำเนินงานในการทำกล่องสุ่มเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้เนยเล่าค่ะ
ก็คือการทำกล่องสุ่มน่ะ คือเนยกับอาร์มอะก็จะหาสัตว์จิ๋วกันใช่ไหมโดยที่บีมอะยังไม่รู้
อืม
มีแค่เนยกับอาร์มอะที่รู้
อืม
แล้วเราอะก็จะช่วยกันตัดสินใจ พอตัดสินใจเสร็จ
อืม
เราก็จะไปรับน้องมาเลย แต่ว่าเราอะไม่ได้ซื้อทุกตัว เพราะว่าถ้าเราคิดว่าตัวไหนเราเลี้ยงไม่ได้อะเราอะจะเช่าแค่เช่า แต่ถ้าเกิดตัวไหนเราเลี้ยงได้อะเราก็ จะซื้อมาให้บีมเลี้ยงเลย
อืม
แล้วพอเราตกลงกันเสร็จใช่ไหมร้านสัตว์อะมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ
อืม
แถวๆนี้ไม่ไกลมาก
อืม
ก็เนยกับอาร์มก็คือจะขับรถไปรับด้วยตัวเองเลยที่ร้านเขาที่เจ้าของร้านเลย
อืม
จะไม่มีการส่งออนไลน์ทั้งสิ้นแล้วก็น้องอ่ะก็จะมา
อืม
ในกรงของน้องเลยทุกตัวในกรงที่เลี้ยงอะทุกตัวเลยแต่ว่าพอเราจะถ่ายคลิปอะเราก็แค่เอาน้องอะหย่อนเข้ากล่องไม่ถึง1 นาที
อันนี้นะคะบิมก็มาเล่าขั้นตอนเบื้องหลังให้ทุกคนฟังแบบละเอียดนะเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็นห่วงน้องแล้วก็บีมเข้าใจเลยอันเนี้ยคือเป็นอะไรที่เราก็คาดไม่ถึงเหมือนกันมีคนมาเตือนบีมว่าแบบเนี่ยทำแบบเนี้ยเด็กจะไปทำตามหรือเปล่าก่อนอื่นนะคะบีมก็ต้องแบบบอกน้องๆหนูๆทุกคนนะคะที่แบบอยากทำตามเราอะไรประมาณนี้นะคะก็ไม่สนับสนุนให้ทำตามนะคะเดี๋ยวบีมจะขึ้นคำเตือนสำหรับคลิปนี้ไว้ให้เลยนะคะใครพร้อมที่จะเลี้ยงก็คือสามารถเลี้ยงได้แต่อย่าทำกล่องสุ่มหรือว่าอย่าซื้อสัตว์ออนไลน์นะคะบีมแนะนำว่าถ้าซื้อให้ไปรับด้วยตัวเองโดยตรงดีกว่าจะปลอดภัยกับน้องแล้วก็ไม่ทรมานน้องด้วยนะคะทุกคน มาเริ่มกันที่กล่องแรกกันเลยนะคะทุกคน โอ้โห อันเนี้ยเหมือนแบบเหมือนหงุดหงิดอะเหมือนข้างในเนี้ยคือหงุดหงิดสุดอะไรสุดนะคะบีมต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าวันเนี้ยบีมรู้อยู่แล้วนะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยจะเป็นหนูนะคะแต่ว่าเป็นหนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเราสุ่มกล่องสุ่มสัตว์จากเพจหนูบีแฮมเตอร์ฟาร์มนะคะนี่ก็คือผู้สนับสนุนผู้ทำกล่องสุ่มให้เราในวันนี้นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยอามพร้อมนะ 3 3 2 1เปิดแล้วจ้า ไอ้น้องอุ้ยน้องน่ารักมากคือตอนนี้บีมเป็นทาส Winter White อยู่เว้ยเพราะว่าบีมเลี้ยงอยู่2ตัวจำได้ไหมคะทุกคนนี่นะคะก็เป็น Winter White เหมือนกันนะคะอันนี้บีมรู้มาแล้วเพราะว่าหลังจาก EP 2 ไปบีมได้ไปศึกษาเกี่ยวกับแฮมสเตอร์ได้แบบ เชี่ยวชาญมากรู้แล้วนะคะว่าน้องควรอยู่กรง60 เซนขึ้นไปและน้องควรจะรับประทานอาหารเป็น H1 นะคะโอเค ไปอยู่กับแม่ไหมลูกไปอยู่กับแม่ไหมลูกโอ้โห ทุกคนเชอคิวอย่างนี้รักมากเลยอ่ะอุ้ยดูแบบดูไม่เขินกล้องเลยนะคะดูน้องเซียนกล้องมากเลยน้องแบบสวัสดีครับทุกคนเป็นเพศเมียด้วยนะคะตัวนี้เพศเมียนะคะใครอยากได้ก็ CF เลยจ้า ไม่ได้ขายนะจ๊ะโอเค ตอนนี้บิมเป็นทาส Winter White อยู่นะคะเพราะว่าบิมเลี้ยงอยู่2ตัวอาจจะบอกว่ากรงนี้เราเช่ามานะคะทุกคนเขามีเจ้าของแล้วนะโอเคคือบิมจะบอกว่าบีมอะเลี้ยง Winter White นะคะแล้วก็ประดิษฐ์กรงเองด้วยอะไรหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยบีมเลี้ยงได้ยังไงหลายๆตัวเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนบีมจะบอกว่าบีมประดิษฐ์กรงเองนะคะขนาด60 x 30นะคะเดี๋ยวบีมจะให้ทุกคนดู EP หน้าเพราะว่า EP หน้าบีมจะมาประดิษฐ์กรงอะคริลิกน้อง มาค่ะต่อกันที่กล่องที่2นะคะกล่องนี้โอ้โหตอนนี้คือเราได้ยินเสียงขุดคุยแบบดังมากกล่องนี้นะคะ
เฮ้ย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 
อุ้ย เฮ้ยเหมือนแมวจิ๋วอะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในนะคะว่าจะเป็นหนูพันธุ์อะไรกันจ้า อ่ะพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
3 2 1
เฮ้ย
เช ตัวใหญ่มาก
เสียงอะไร
อยู่ไปไหน
กลัวน้องตกใจน้องตัวใหญ่มากทุกคน
โอ้โห
ใช่หนูปะเนี่ยมันใช่หนูปะเนี่ยเหมือนเม่นแคะทุกคน
น้องเกิดผิดยุคหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเกิดยุคไดโนเสาร์อะ
โอ้โห
โอ้ยดูไข่น้องดิ
แสดงว่าน้องเป็นเพศผู้อันนี้ก็น้องก็เป็นพันธุ์ใจแอนนะคะจะขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่นี้เหมือนแบบน้องเพิ่งเกิดปะหรือไม่กี่เดือนปะเพราะว่าน้องยังดูตัวใหญ่ไม่มากเหมือนบีมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหนูปะเพราะว่า
น้อง
EP 2นะทำให้บีมเป็นศึกษาเยอะมากแต่ละสายพันธุ์นะคะ
อันนี้จะเป็นใจแอนพันธุ์ยุโรป
อู้น่ารักน้องหน้าเหมือนหมูเลยไอ้หมูแคะ
พันธุ์ยุโรปเขาจะมีขนสั้นกับขนยาวนะ
หรออันนี้ขนสั้นขนยาว
อันนี้เป็นขนยาว
โอเค
เลี้ยงไหมคะ
เลี้ยงไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยงค่ะ
ไม่เลี้ยงค่ะ
อันนี้คือก็คืนเจ้าของเขาไปเพราะว่าบีว่าถ้าบีมเลี้ยงอีกนิดนึงอ่ะบีมก็จะผอมลงไปกว่านี้นะคะเพราะว่าบีมไม่มีข้าวกินก็จะซื้อข้าวให้แต่หนูกินโอเคค่ะปล่อยให้น้องไปว้าวุ่นในกรงของน้องต่อ มากล่องที่3กันเลยค่ะอยากรู้เหลือเกินว่าใครที่มันกำลังว้าวุ่นอยู่ในนี้นะจ๊ะใช่เลยอุ้ยสวัสดีครับ ผมสงสัยจังเลยว่าอะไรอย่างนี้ครับผมโอเค
ทำไมหรอน้องทำท่านั้นคือสงสัยเหรอ
ใช่น้องจะสงสัยเวลาแบบแปลกที่แปลกถิ่นน้องยืนสองขาคือแบบอะไรกันครับเนี่ย มันน่ารักมากเลยคือบีมจะชอบอะไรแบบสีขาวมากโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงเนี่ยหุยน้องเหมือนโมจิปะแกะเนยเห็นตอนที่มันแบบม้วนตัวปะตอนแรกบีมเกือบแบบ
อืม ตัวนี้น่ารักกันเลยขอ
เอา ไม่ได้ครับมีคนจองมีคนจองน้องกัดอยู่อ๋อน้อง
เออ
เฮ้ย
มันเหมือนโมจิอ่ะ
น้องหอมไหม
เลี้ยงไหมคะ แต่เจ้าของก็ยืนมองอยู่นะ
เจ้าของยืนมองอยู่ขอโทษค่ะ
อันนี้ตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวนี้ตัวผู้ค่ะแอบเห็นกระจูมันอยู่นี่ทุกคนดูนะอู้ชอบมากเลยบีมชอบเวลาหนูมันทำแบบ อะไรนะมันน่ารักมากเลยทุกคน
จะเสริมรอ
หวีผมหน่อยอะไรเงี้ยป้าลูกป้า โอเคค่ะตัวต่อไปอันนี้เขาบอกว่าใส่ในกล่องไม่ได้เดี๋ยวเจ้าของก็จะหยิบมาให้เราเองจ้าโอเคมาเลยค่ะพร้อมแล้วค่ะอยากเห็นแล้วค่ะเอามายังคะ เอามายังคะ
มาแล้ว
เว้ย
กลัวกลัว
เฮ้ยหนูอะไรอ่ะ น้องนิ่งเลยหุ่นมาเนี่ย
รบกวนหันหน้าเข้าหากล้องหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
โอ้ยเหมือนแมวเลยอ่ะ
ทุกคนกลัวรบกวนหันหน้าเข้าหากล้อง
เจ้าของช่วยขยับก้นให้น้องหน่อย
ขยับก้นหน่อยค่ะ
น้องมีชีวิต
พี่เขาบอกว่า
รบกวนถอยออกมาหน่อยได้ไหมคะ
น้องจะชอบความสงบ
โอเค
เฮ้ยน้องจะหลับน้องจะหลับเพราะว่า
เต็มไม้เต็มมือบีมมาก ค่อนข้างแบบสงบอะทุกคนดูน้องแบบเดี๋ยวบีมจะเอาเข้ากรงน้องและเจ้าของเอาไปได้ค่ะ
แต่อีกตัวนี้บีมต้องเอาข้างหลังติดกระจกเลยนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเล็กมาก
โอเคโอเค เล็กมากเลยเหรอ
อืมมันเป็นมุกเมื่อกี้
มาแล้วค่ะ
เอาไปตัว
กำลังเดินมาค่ะบีมมาแล้วค่ะบีม
นี่นะ
น้องมาแล้วค่ะบีมเปิดตาได้
มองไม่เห็นเลยหมายถึงกล้องก็ไม่เห็นกูเลย อุ้ยอุ้ยเป็นระเบียบ
ค่ะน้อง
น้องตัวใหญ่มากเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนอาจจะงงว่าทำไมเสียงบีมดู drop ลงเจ้าของบอกว่าน้องไม่ชอบเสียงดังนะคะบีมก็เลยจะต้องแบบเปิดรายการแบบ ASMR นี่นะคะก็คือหนูขวัญค่ะทุกคนเป็นตุ๊กตาที่เขาเอามาไม่ใช่ เอามาไหมอุ้ยเต็มไม้เต็มมือมาก
ตัวนี้เหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
มันเหมือนตุ๊กตามากเลยนะ
เออใช่ อันเนี้ยอันใช่อันนี้หนูขวัญเพราะว่ามีขวัญ
ใช่ไหมขวัญมันจะเยอะๆอ่ะก็เลยตั้งชื่อว่าหนูขวัญซะเลยหนูหนาวหรือเปล่านะ
น้องมีชีวิตจริงไหมเนี่ยมีคนสงสัย
เดี๋ยวจะลองให้เจ้าของเขาลองจับออกมาโอเคออกมา โอเคค่ะ
ย่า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 ให้น้องหน่อย
โอเคอายามา ทุกคนคะอันนี้คือ
ตุ๊กตา
หนูขวัญนะคะทุกคนเหมือนเพราะว่าน้องมีขวัญเยอะเนี่ยเห็นไหมนี่ก็ขวัญนี่ก็ขวัญหนูขวัญชอบให้เกาขาโอ้โหหาค้างไม่เจอก็เหมือนหมาเหมือนแมวอะเนาะเหมือนสุนัขเหมือนแมวอะไรเงี้ยทุกคนขี้อ้อนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอุ้ยแต่น้องเต็มไม้เต็มมือมากบีมไม่กล้าจับนะคะทุกคนเพราะว่าสังเกตที่เท้ามันเล็บมันแหลมมากน้องนิ่งมากเลย รบกวนหันข้างให้กล้องหน่อยได้ไหมคะโอเคโอเค อาจารย์จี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 อาจารย์จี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 ไม่สะทกสะท้านไม่อะไร
น้องน่ารักว่ะ
มีคนถามว่าอยาก
มีคนอ่านตอนไหนวะยังไม่ได้ตัดคลิปลงเลย
มีคนแบบอยากรู้ว่าขนมันนุ่มขนาดไหนเราเอาแก้ม แนบๆแล้วก็จุ๊บน้องหน่อย
เอามือ
เราเอาแก้มถูๆน้องเลย
อาม
เออน่ามีคนเรียกร้องน้องๆเรียกร้องอ่ะ
เดี๋ยวมันกระเด็น
เด็กๆเด็กๆเรียกร้อง เป็นไงบ้างน้อง
โอ้ยจะตูด โดนน้องมองเหมือนน้องไม่ชอบเลยอะ
เอ้าไม่ต้องกลัวนะลูกนะแม่หนูก็อยู่ข้างๆแหละลูกวันนี้แค่หนูก็ต้องมาเป็นเหมือน
ดารา
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะดำพัมพามพะดำพัมพามพะดำพัมพามพามพามพะดำพัมพามพัมพามพาม
บีมเลี้ยงเปล่า
มันไม่เล่นกับเราอ่ะกลัวเราอ่ะโอเคค่ะแกะกล่องสุ่มหนูวันนี้นะคะเดี๋ยวบิมจะให้หนูตัวใหญ่ๆกลับบ้านไปก่อนเข้ากรงไปก่อนไปหาแม่ก่อนนะคะน้องอาจจะแบบกลัวๆเกรงๆอ่ะทุกคนมิจะบอกว่าหนูไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงบีมนะคะแต่บีมอะเกรงกลัวหนูโอเคเจ้าของเขาบอกว่าน้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง LittleBeam Channel นะคะก็ถ้า EP 5 อยากให้สุ่มอะไรทุกคนลองคอมเมนต์ดูนะคะสำหรับ EP นี้ถ้าผิดพลาดประการใดสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคน
EP 4นี่หว่าหรือใช่ปะ
อันนี้ EP อะไรวะ
อันนี้3
EP 4 ทุกคนโอ๊ยเบอร์ เนี่ยสูตรน้องจนเบอร์ไปหมดแหละโอเคค่ะสำหรับวันนี้มินขออนุญาตไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย